นี่พริกที่เก็บไว้เริ่มแดงแล้ว นี่ ได้กินพริกแดงแล้วดีใจจัง สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเจอกับเพชรป้าเพนอีกแล้วช่อง Pen Story จ้าวันนี้พาเข้าครัวเหมือนเดิมจ้ะทุกคน วันนี้พามาเข้าครัวทำเมนูผัดข้าวจ้ะนี่ ผัดข้าวใส่หมูยอฝรั่ง เลโบเคสเขาเรียก เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน <laughs> นี่ ไป นี่จ้ะ ก็เดี๋ยวโต๊ะออกก่อน ผัดข้าวอันนี้คือข้าวฝรั่งนะทุกคน ข้าวฝรั่งมันจะซุยเนี่ยมัน ข้าวไทยมันนิ่มมันเละเวลาป้าเพนผัดป้าเพนก็ผัดไม่ค่อย เป็นนะทุกคนก็ข้าวฝรั่งมันจะเป็นสีนี้เลยนะทุกคน ข้าวกล้องนะทุกคนเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยกล่องแบบเนี้ย ข้าวไทยป้าเพนก็มีนะแต่ว่าข้าวหอมมะลิแต่ว่าไม่เอาเอาข้าวไอ้นี่มันแข็งดีแล้วก็เนี่ยใส่เลโบเคสใส่หมูยอฝรั่งทุกคนนะใส่ไป มีอะไรก็นี่กระเทียมหัวหอมทุบไว้เรียบร้อยหั่นไว้เรียบร้อยผักก็จะมีเนี่ยดอกกระหล่ำยังไม่หมดทุกคน ก็จะกินให้จะทำให้หมดแล้วก็ มีนี่มาใกล้ๆเลย หมูพริกหวานพาปริกาแล้วก็เนี่ย หัวกระหล่ำต้นหอมนิดหน่อยอันนี้ขยักไว้แก้มแล้วก็ หัวต้นหอมฝรั่งซอยๆอย่างเล็กทุกคน อย่างเล็ก แล้วก็แครอทนี่แล้วก็จะใส่ใบพริกด้วยทุกคนยังไม่หมดนี่พริกประเพณ นี่เริ่มแดงแล้ว เครื่องก็จะมีประมาณนี้ทุกคนนี่ หลายๆอย่างรวมกัน เหมือนเคยผัดเมนูผัดเครื่องก็จะเหมือนเดิมถ้าเมนูผัด ก็จะวันนี้ก็จะเสริมมาก็คือ เนี่ยซอสหวาน ซีอิ๊วขาวซอสหัวเขียวน้ำปลารสดี ไปชมกันเลยเนาะทุกคนเมนูผัดอีกแล้วจ้ะผัดข้าววันนี้อยากกินข้าวผัด ที่จริงอยากกินข้าวคลุกกะปิผัดเนี่ยทุกคนแต่ว่า นี่แหละเอาแบบง่ายๆเลย นี่จะใส่กระเทียมลงไปแล้วกับหอมซอยนี่ก็จะใส่พริกไทย ผัด ลืมว่าไข่โชว์เมื่อกี้ ใส่ไข่แค่2 ลูก ไข่ด้วยทุกคน ไข่ วันนี้จะกินข้าวผัด ไม่ใช้หมูใช้เลเวอร์เคส หมูยออ่ะทุกคนเลเวอร์เคสหมูยอฝรั่ง ไม่รู้ใช่หมูยอเปล่ามันเหมือนน่ะทุกคน สไตล์ใครสไตล์มันเด้อทุกคนป้าเพนเคยผัดไงก็ผัดอย่างนั้นทุกคน บางคนเขาก็ผัดคงผัดไข่ก่อนนะ แต่มันก็ถูกแล้วล่ะผัดไข่ เวลาเข้าครัวก็ชอบไอทุกคน น่ารำคาญ แต่ป้าเพนจะผัดผักก่อน เอาข้าวลงทีหลัง รวมไปเลยแหละต้นหอม มีทั้งต้นหอมเล็กต้นหอม ใหญ่หน่อยนึง ต้นหอมฝอยอ่ะทุกคน เพราะว่าป้าเพนปลูกเอง แล้วเก็บมาต้องใช้ให้หมดใบพริก แล้วใส่พริกก็ใส่ทีหลัง เอาลืมเลเวอร์เคสเนี่ยมันแล้วมันก็สุกแล้วทุกคนใส่ลงไปเลย ป้าเพนจะเติมเครื่อง ใส่รสดี รสดีป้าเพนเป็นก้อน ซื้ออย่างถุงใหญ่มาทุกคน นี่ก็ใช้ได้หลายเดือนแล้ว ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวอย่างนั้น เยอะอะ แล้ว อันนี้ไว้ที่หลัง น้ำปลา ซอสหวานไว้ทีหลังทุกคนผงนัว รอป้าเพนไม่อยู่อยากกินหวานเดี๋ยวดูจะใส่หรือเปล่า ผักรุ่นเก่า ผักเก่าที่เหลือๆที่ผัดทุกอย่าง 2-3 เมนูอ่ะทุกคนที่ เอามาผัดให้หมดนี่งวดสุดท้ายแล้วก็จะหมดแล้ว ใส่ไข่ก่อน แหวกใส่ไข่ลงไปเลย ใส่สองลูก บางคนเขาทอด เอ้ยผัดเขาก็ใส่ไข่ก่อนนะทุกคน เราก็เพนทำอย่างนี้แหละง่ายๆเราเคยทำไงเราก็ทำอย่างนั้นปิดไว้ก่อน นี่จ้ะ ผัก เริ่มสุกแล้วไข่เป็นไงฮะ เดี๋ยวผักสุกเกิน เดี๋ยวน้ำผักจะออกทุกคน ใส่ข้าวลงไปเลยเนี่ย ยังใส่ไม่หมดเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวกินไม่หมดทุกคน ข้าวของฝรั่งผัดแล้วมันแข็งดีอ่ะทุกคนกินอร่อย ข้าวหอมมะลิมันชอบมันข้าวไทยมันชอบเละอ่ะเวลาผัดอ่ะ อย่างนี้มันร่วนดีป้าเพนว่า เน้นไปทางผักนะทุกคนผักหมดเลย3 งวดและ3 เมนู4 เมนูและที่ทำอ่ะทุกคน <laughs> อยู่แต่ผักอันเก่านี่แหละ <laughs> นี่ว่ามันร่วนร่วน มันไม่แฉะเลยเราใส่ข้าวอีกด้วย ใส่หมดเลย กิน ให้ฉ่ำไปเลย <laughs> แล้วเพนต้องลายๆพริกน้ำปลาอีกพริกน้ำปลากิน ข้าวผัดอร่อย ไอ้นี่มันเป็นแบบข้าวกล้องไงทุกคนก็จะกิน หอมป้าเพนว่า แข็งแต่ว่าหอมกินร้อนๆก็ไม่แข็งหรอก นะใส่ไข่ทั้งสองลูกก็มองไม่เห็นไข่แล้ว ว่าผัดเดี๋ยวผักมันเละมันจะไม่อร่อย ให้ผักกรอบๆหน่อย ชิมก่อน ชิมก่อนรสชาติเป็นไง ไม่เค็มเลย ไม่ใส่น้ำปลาหน่อย ใส่เกลือดีกว่า กลัวใส่น้ำปลามากเดี๋ยวมันแฉะต้องใส่เกลือ เดี๋ยวเวลาเราไปกินกับพริกน้ำปลาไงทุกคน ไม่ต้องเค็มมาก เมื่อกี้ลืมใส่ ใส่กับซอส แต่ลืมใส่ซอสไอ้นี่เนาะ แต่ว่าป้าเพนไม่ใส่แล้วกลัวหวานว่ะ ซอสดำอ่ะ ซอสหวานมันหวาน เมื่อวานนี้ที่ผัดไอ้นั่นยังหวานเลยผัดวุ้นเส้นนะ เนี่ยเห็นป่ะมันสวยข้าวไอ้เนี่ยมันร่วนดีทุกคน ผัดยังไงก็ไม่แฉะ ข้าวไทยคอยจะแฉะเวลาป้าเพนผัดน่ะ ผัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แหละทุกคน ไม่รู้ก็ทำยังไง ทำทีไรก็แฉะทุกที เนี่ยอันนี้มันร่วนเห็นป่ะ <coughs> ใส่เลโวเคสหมูยอฝรั่งอร่อยเลยอ่ะทุกคน ว่ามาใส่น้ำปลานะ ไปเอาไปกินกับพริกน้ำปลาเอา ใส่เกลือแทนถ้าไม่เค็มข้าว เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เค็มมาก ลองชิมอีกรอบดิ ดีแล้ว ทุกคน อร่อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ ปิดไฟแล้ว ปิดฝาไว้แป๊บนึงให้มันนิ่ม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้ะ คลิปนี้ลาไปกับข้าวจ้ะ ถ้ามีถั่วลันเตาใส่ก็จะสวยๆ <coughs> ไอเม็ดถั่วลันเตาอ่ะทุกคน ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาจ้า บ๊ายบาย Thank you สวัสดีจ้า